สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะได้มีโอกาสเข้าไปอ่านโพสต์ของ Bangkok Post นะคะที่ได้เอาข้อความของนายสมรังสีอดีตผู้นำฝ่ายค้านกัมพูชาที่ได้ลี้ภัยอยู่ในต่างประเทศนะคะ ออกแถลงการบนโซเชียลมีเดียบัญชี X ที่กล่าวถึงสมเด็จฮุนเซน ว่าการแสดงออกถึงความโกรธแค้นต่อประเทศไทยของฮุนเซนเมื่อไม่นานมานี้ ไม่ได้มีรากฐานมาจากความรักชาติ แต่เป็นเพราะว่าความกลัวระบอบการปกครองที่พัวพันอย่างลึกซึ้งกับเครือข่ายอาชญากรระหว่างประเทศที่กำลังจะล่มสลายค่ะ ความโกรธแค้นที่ฮุนเซนมีต่อประเทศไทยในปัจจุบันไม่ได้เกิดจากความภาคภูมิใจในชาติ แต่มาจากภัยคุกคามที่เพิ่มขึ้นต่อแหล่งรายได้ผิดกฎหมายที่หล่อเลี้ยงอำนาจของเขาและครอบครัวเครือข่ายนั่นคือแก๊งอาชญากรรมที่ควบคุมโดยมาเฟียจีน ที่ดำเนินกิจกรรมตามแนวชายแดนกัมพูชานะคะ เครือข่ายเหล่านี้กำลังเผชิญกับการปราบปรามที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนจากทางการไทย นี่คือคำกล่าวอ้างของนายสมรังสีอดีตผู้นำฝ่ายค้านของกัมพูชาค่ะ